นั่งนิ่งๆมันก็ค่อยๆอย่างนี้ ก็เป็นประสบการณ์นะ ทีนี้ ก็ลงไปนั่ง แรกๆก็โอ้ดูเหมือนว่าร้อนพอสมควรแต่ไม่มาก อ่าแต่พอดีๆอ่า พอนั่งสัก นาทีสองนาทีมันก็ ปรับตัว พระอาจารย์มันจะปรับตัวเองไปเรื่อยๆมันจะพอดีและน้ำก็จะเหมือนไม่ร้อน พอถึงห้านาที น้ำก็เหมือนว่าเป็นน้ำอุ่นธรรมดา นะ เป็นน้ำอุ่นธรรมดา แต่ทีนี้พระอาจารย์ว่าเออให้ ให้มีความรู้สึกแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ ไม่ ให้นึกว่ามี อะไรเกิดขึ้น ไม่ต้องไป ทำอย่างนู้นอย่างนี้ให้ทำใจสบายๆดู กายสัมผัสกับน้ำ ระหว่างไออุ่นในร่างกายเรามากระทบกับไออุ่นที่เป็นน้ำ ที่เป็นอาโปธาตุ เออมันก็รู้สึกได้ รู้สึกได้ จะว่าเป็น เป็นการ เป็นการ หยั่งลงถึงความรู้สึกที่แท้จริงโดยที่ไม่ต้องบอกว่าโอ้ อันนี้อุ่นอันนี้ร้อน อีกสักนิดมันจะพอดีอุ่นพอดีอย่างเงี้ย มันบอกของมันมันเองพระอาจารย์ มันบอกของมันเอง อืมในความเป็นจริงมันมันมันเป็นอย่างนั้นนะ ฮะ เพราะว่าการไป ในลักษณะเช่นนั้นก็ ถ้าเราไม่รู้บริบทของเขาเราก็จะไม่มีความรู้รู้สึก จะไปคิดในเก่า แต่ไปตรงนั้นเราก็ไปธรรมดาธรรมดาไอ้ตัวธรรมดามันก็ไม่ธรรมดาเพราะอาการเขา เป็นขณะที่เราลงแช่สิบยี่สิบนาที อพอได้จังหวะก็ ขึ้นมาอาบน้ำเย็น พักยกแล้วก็ลงไปแช่ใหม่เงี้ย มันก็ สร้าง สร้างสัมผัสกายสัมผัส ทางกาย ทางใจของเราเหมือนกัน ทางใจก็รู้สึกนึกรู้ แต่ถ้า มันจะรู้ได้จริงๆก็ ไม่ต้องเป็นนึกไปอะไรอ๋อนี่ก็รู้สึกเวลาลงลงแช่ เพราะว่าน้ำตรงนั้นมันเป็นน้ำ น้ำ อุ่นๆร้อนๆตอนเราลงแรกครั้งแรกเนี่ยมันมันจะร้อน อ่ามันจะร้อน แต่ถ้าเราเข้าไปนั่งจริงๆประมาณนาทีหนึ่ง มันก็จะเริ่ม ปรับอุณหภูมิเป็นน้ำอุ่น สองนาทีสามนาทีห้านาทีแต่แต่ถ้าเราขยับไม้ขยับมือพระอาจารย์ว่าลองขยับมือที่ อาการร้อนก็จะเกิดขึ้นอ่า อาการร้อนทางทางการขยับนะมันก็จะเกิดขึ้น นี่ ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้ เรียนรู้เรื่องกรรมฐาน กรรมฐานที่แท้จริงก็คือ การเรียนรู้ธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าไปสอนธรรมชาติโอ้เป็นอย่างนี้ อาการอุ่นอาการร้อนอาการเย็นพอขึ้นจากอ่างจริงๆแล้วมันกลับเย็น อ่าพอกายเรามัน มันก็แปลกเหมือนกันนะ แล้วไปอาบน้ำเย็นอีกมันก็เย็นลงไปอีกนิดหน่อยเอออันก็เป็นสภาวะของของจริง แล้วทีนี้จะบอกว่าแล้วมันได้อะไร ก็ได้เรียนรู้ธรรมชาติ โดยที่เราโอ้ความรู้สึกตัวจริงมันเป็นอย่างนี้มันมีจริง อ่าโดยที่เราไม่ ไม่เข้าไปบอกว่าโอ้อันนี้มันมันเย็นจริงนะมันของของจริงไม่มีอย่างนั้น มันเป็นโดยสภาวะ
แล้วมีอีกตอนที่ท่านประสิทธิ์ถามว่าไอ้ที่มันเหยียดมันคู้
ครับ
มันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกายเนี่ยมันคืออะไร ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมบอกว่ามันเป็นสัมปชัญญะปะพะ
สัมปชัญญะ
มันมีการเหยียดการคู้การก้มการเงยเหลียวซ้ายแลขวา เนี่ยฮะ นั่นแหละมันมีอาการ เอาผมก็เลยบอกเอาลองขยับมือขยับเท้าการเหยียดการคู้การก้มการเงยเนี่ย แล้วมันจะต่างกับเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราอาจจะ ทำอีกอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้แบบนี้หรอก แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำแบบนั้นแหละแต่ว่าสามารถรู้ได้
ใช่ครับ
บางทีเรารู้แบบไม่ตั้งใจด้วย
อันนี้อันนี้บ่อย
กับ
ครับ
ถ้าเรารู้แล้วเราตั้งใจอ่ะ
ไม่มีทางรู้
เออมันคนละเรื่องกันนะ
<laughs> เรื่อง
อันนั้นให้รู้แบบธรรมชาติที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อืม
ที่มันยืนยืนอยู่หรือนอนนอนอยู่หรือนั่งนั่งอยู่กำลังทำอะไรอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนแก้
ครับ
แก้ทุกข์ของมันอ่ะ แต่ตอนแรกอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์อะไรปวดเมื่อยอะไรไม่รู้หรอกขยับไปแล้ว พอผมเคยเป็นเอ๊ะมันขยับมาทำไม ที่นั่งนั่งอยู่เราขยับมาอีกข้างหนึ่ง พอสักพักหนึ่งโอ้มันมีทุกข์มีปวดมีเมื่อย
อืม
แล้วมาถึงขยับโอ้มันเกิดจากตัวนี้ก่อนเกิดจากการที่ไปเห็นมันขยับ ซ้ายขยับขวา การเหยียดการคู้การก้มการเงยเดี๋ยวซ้ายแลขวาเนี่ยมันหันไปก่อนขยับไปก่อน แล้วต่อมาจึงรู้ว่าโอ้มันมีทุกข์อยู่ บางทีปวดหลังปวดเอวมันก็ขยับของมัน เนี่ยตั้งแต่มานั่งเนี่ยท่านขยับไปกี่ครั้งแล้ว
<laughs> นับครั้งไม่ถ้วนนะ
เออเรารู้บ้างไหมเนี่ยเนี่ยมันแก้ทุกข์อยู่นะ
เออ
มันมีสองอย่างนะหนึ่ง
อืม
รู้กายที่เคลื่อนไหวขยับมือขยับเท้าขยับหลังขยับเอว สองทุกข์
อืมอืม
ปวดเมื่อย นะมันถึงได้เปลี่ยนได้แก้ แล้วแต่จะรู้ได้ มันอาจจะรู้ก่อนก็ได้นะรู้ทุกข์ก่อนเปลี่ยน
อืม
อย่างตอนนี้มีทุกข์ไหมอย่างเงี้ยปวดมีเมื่อยไหม แล้วก็รู้ทุกข์ขณะกำลังเปลี่ยนกำลังแก้รู้พร้อมไปกับการเปลี่ยนกำแก้เลยขยับปั๊บก็รู้เลย และอันที่สามก็คือแล้วแต่รู้นะหลังจากเปลี่ยนไปแล้วก็มารู้อีก
อ๋อ
เนี่ยแล้วแต่เขาจะรู้ได้ รู้ทุกข์ก่อนเปลี่ยนก็ได้ รู้ทุกข์กำลังเปลี่ยนก็ได้ หลังจากเปลี่ยนแก้ทุกข์ไปแล้วก็มารู้ได้ เนี่ยแล้วแต่เขาจะรู้ได้นะแต่ไม่ใช่ต่อไปนี้ต้องรู้ทุกเรื่องที่ผมบอกไม่ใช่ความหมายนั้นนะ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เขาเขาสามารถรู้ได้ แล้วเขาก็เปลี่ยนเขาก็แก้ทุกข์เขาอยู่เนี่ย เนี่ยจากที่ ที่ไปแช่พุน้ำร้อนแล้วต่อมาเอามี ขยับมือขยับเท้าขยับหลังขยับเอวหรือกำลังตอนเนี้ยมีไหม มีทุกข์ไหม
มีตลอด
มีอ่าอ่ามีตลอดใช่ไหมเอ๊ะทำไมจึงรู้ว่ามีตลอด
มีตลอด <laughs> อ่ามีตลอด
แต่แต่ว่ามีธรรมชาติที่รู้นะเนี่ย
ให้มีตลอด
แล้วต่างอะไรกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่มีได้ยังไง ก็มีแต่ทำไมไม่รู้ เนี่ยให้เรียนรู้นะ เพราะอะไรจึงไม่รู้ หมอมันมีการรวมการนิ่ง
การรวม
ตัวนั้นนะก็ไม่ออกมารู้ทางกายออกไม่รู้ไม่รู้ทุกข์ เพราะทุกข์อ่ะมันเกิดที่กาย นะแล้วก็กายวิญญาณเป็นตัวรู้แต่ถ้ามันไปรวมนิ่งอยู่ที่ใจแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้พวกนี้หรอก นะเอาไปเรียนรู้เอาทุกเรื่องทุกอย่าง แล้วต่อไปมันเหมือนผึ้งแตกรัง
ใช่
ทุกข์อ่ะโอ้เยอะแยะมากมาย แก้ไม่ไหวหรอกบางทีอ่ะเอาอย่างเช่นปวดหนักปวดเบาไปเข้าห้องน้ำไปแปรงฟันอ่ะแล้วทุกข์อะไรเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
เยอะแยะมากมายแก้ไม่ไหวหรอก แต่ไปเรียนรู้เอาว่าอันไหนทุกข์มากกว่ามันก็ต้องไปแก้ตรงนั้นแหละ บางทีกำลังแปรงฟันอยู่ตอนแรกก็ยังไม่ได้ปวดเบาอะไรเอาพอไปโดนน้ำเอาปวดขึ้นมาซะอีกแล้ว
อืม ใช่
แล้วจะทำยังไงดีอ๋อแก้ทุกข์มันทั้งสองอย่างเลยไหม แปรงฟันไปด้วยถ่ายหนักถ่ายเบาไปด้วย
ใช่
ก็แล้วแต่จะแก้ แล้วแต่จะรู้ ไม่รู้ก็ทำอย่างนั้นแหละ ที่ผมบอกไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราทำอยู่แล้ว แต่ทำด้วยความเคยชินไง ต่อมาทำไมจึงรู้ ตอนนี้ก็เริ่มมีความเพียรมีสติมากขึ้น
อืม
เนี่ยก็ศึกษามันมีสามอย่างนะองคุณของสติปัฏฐานนะ อาตาปีสัมปชาโนสติมานี่นะใช้ได้ไปตลอดมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ เนี่ยก็แล้วแต่มันรู้ด้วยไม่ได้รู้แบบตั้งใจ
ครับ
ต้องรู้แบบไม่ตั้งใจ รู้แบบไม่ทำกรรมฐานไม่มีรูปแบบอะไรหรอกธรรมชาติมันไร้รูปแบบอยู่แล้ว เนี่ยให้ธรรมชาติเป็นครูแล้วก็เรียนรู้วิปัสสนา ถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่ยากหรอก ของมันมีอยู่แล้วด้วย ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปหาด้วย
แต่เราก็ไม่รู้มัน
เออแต่ตรงเนี้ยน่าแปลกใจ
<laughs> มันน่าจะจันจริง ผมถึงว่าโอ้ยใครถามก็
เออ
ทุกข์กันเป็นใหญ่ท่านประสิทธิ์
เออตอนนี้เริ่มบอกเขาได้ยังว่าทุกข์เป็นยังไงบอกดูไม่ไหวแก้ไม่ไหวใช่ไหม
โอ้ โอ้โห
ท้าพิสูจน์ได้มันมีอยู่แล้วแต่แปลกใจตรงที่มันมีแล้วไม่รู้นี่สิ
ใช่ โอ้ว่า
มันไปทำอะไรไว้
ตอบเขาไม่ได้
นะแล้วมันจึงตอบคำถามก็ไม่ได้
อืมเขาบอกว่าโอ้ยผมไม่เคยเห็นหรอก อืมผมเห็นแต่ผมผมนึกเอาแล้วแหละ
ตอน
แต่ไม่ใช่ผมก็ว่าอย่างนี้นะ
อ่าตอนนี้บอกไม่ไม่ต้องทำเหมือนเมื่อก่อนแล้วโอ้ยดูไม่ไหวอีก
อ่า แต่ทีนี้
และที่ผมบอกว่าถ้าหากว่ามันมีความเพียรสติสัมปชัญญะ
ใคร
มันจะพัฒนา
ใครจะถามผมว่าเห็นอีกหรือยังทุกข์โอ้ย
บอกแก้ไม่ไหวดูไม่ไหวนะมีแต่ทุกข์กับแก้ทุกข์นะ
เออ มันทุกข์อยู่ตลอดไอ้เราไม่รู้
เออเนี่ยน่าแปลกใจ
เออ ขยับเรื่อยหน่อยนะก็โอ
เออมั้นก็รู้ของมันแล้ว
แค่ขยับขายืนยืนอยู่คุยกันดิ
นะ แล้วจะรู้หรือไม่รู้มันก็แก้ทุกข์ของมันอยู่
มันแก้
เออมันแก้อยู่
มันแก้โดยโอ้มันถึงบอกว่านี่ฉันขยับแล้วนะนี่มันถึงขนาดนั้นแหละถ้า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 มันพูดได้
แล้ว อ่า อ่ามันมันบอกเราอะ
เออถ้ามันพูดได้
และถ้ามันบอกได้พูดได้มันบอกฉันรู้แล้วนะเธอไม่ต้องมาบอกฉันบ่อยๆหรอก นะฉันรู้สึกแล้วเธอไม่ต้องมานึกบอกฉันอีกทีหรอก
อ๋อ
แล้วถ้ามันนึกบอกมันจะเสียหายอะไรไหม
ที่ที่พระอาจารย์ว่ามันจะออกมารู้ได้ไงมันรวมอยู่ที่ใจอ่ะ
อ่า
อ่ามันจะออกมาไอ้ที่กายได้ยังไงอ่ะ
เออมันต้องมันต้อง
อ้าว มันจริงเลยอ๋
ต้องบริหารออกมา
อ ต้องบริหารมันต้อง
กรรมฐานจึงจะสะดวก
ถึงโอ
แล้วก็มันจะเรียน้รู้เรื่อยๆไปฮะมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆไม่วนอยู่ที่เดิมแน่นอน
อืม
แล้วไม่ขยันทำเหมือนเมื่อก่อนด้วย
ถ้า พระอาจารย์ถ้าเข้ามาเขาก็มาเป็นระลอกเหมือนกันนะ
ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยเขา
อืม อ่ามาเป็นระยะระยะเหมือนกันนะ ขนาดยืนยืนคุยกับพระเดชพระคุณอยู่เกือบสามสิบกว่านาทีนะ ผมขยับขาขยับไปเรื่อย
เดี๋ยวก็มานั่งอีกแล้ว
มันก็
นั่นแหละ
รู้ในขนาดนี้เลย มันก็ประหลาดเหมือนกันนะ
นั่นแหละมันรู้แบบไม่ได้ตั้งใจถ้า
อืม ไม่ตั้งใจ
ถ้าตั้งใจทำเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอก
อืม ก็โอ้นะ
จะนั่งจะลุกกี่ครั้งก็ไม่รู้อ่ะ
ทั้งทั้งที่ ตาก็คุยกันตาก็มองกันตาคุยแต่ขามันขยับนะอ่า
เออ เออแล้วทำไมจึงมารู้ได้นั่นแหละฮะเนี่ยเนี่ย
นี่นี่ เอ้ยผมบอกว่าเอ้ย
เนี่ยธรรมชาติผมนำเสนอให้เรียนรู้ธรรมชาติแบบนี้แหละ แต่ถ้าท่านยังทำเหมือนเมื่อก่อนไม่มีทางรู้หรอกทำมาสิบกว่าปีแล้วไม่ไปไหนหรอก พายเรือไม่แก้เชือก ตอนนี้ต้องแก้เชือกแล้วก็พาย แล้วจะถึงจุดหมายปลายทางได้ แล้วมันจะพัฒนาเองมันจะเรียนรู้เองตั้งแต่ตื่นจนหลับไปแหละ นี่ไหม
ขนาดเรานอนเหยียดอยู่ในที่นอนนะ เราเหยียดขาอยู่ เวลามันจะฟ้องเรานะอาการแสบ มันขยับ แล้วก็มาขยับอีกข้างหนึ่ง
เอออะไรมันฟ้อง
ไอ้ทุกข์นั่นน่ะ
เออ
เออ
เนี่ยมันรู้ก่อน
มัน
รู้ทุกข์ก่อนเปลี่ยน
ใช่มันแสบๆร้อนๆนะพระอาจารย์เอ้ยขาเอ้ยเอ้ย
ไอ้แสบร้อนนี่ไม่ไม่ปกตินะฮะ
อ่ะ เอ้ยอย่างเงี้ย
ถ้าปกตินะมันแค่รู้ทุกข์ปวดเมื่อย
อืมมันเป็นแสบๆร้อนๆอืม
นั่นไอ้ตัวนี้จะผิดปกติอยู่ มันเกิดจากจิตรวมตัวตรงนั้นก็ได้
อืม
นะแต่ปกติไม่เป็นหรอกไม่มีการอาการแปรแสบๆร้อนๆอะไรนี่
อืม
น่าจะเกิดจาก จิตรวมตัวมากกว่า เนี่ยอย่างตอนเนี้ยท่านมีไหมมีแสบมีร้อนไหม
ไม่มีเลย
เออมีทุกข์ไหมปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวมีไหม
ไม่มี ไม่มีอ่ะ ไม่มี
เนี่ยต้องอย่างเงี้ยถึงปกติ
อ่า อ่า
แต่ถ้ามีอาการแสบมีอาการร้อนมีอาการ อะไรพวกนั้นนะไม่มันไม่ปกติมันเกิดจากจิตรวมตัวอยู่
ใช่ ครับ
นะนะ
ผมผมถึงผมถึงบอกพระอาจารย์ว่า เอ๊ะทำไมมันแสบ ก็นั่งไม่นานตื่นขึ้นมา พอพลิกขามันก็รู้ทันทีอ่ะพอขยับขา
มันต่างกันไหมไอ้ที่แสบๆร้อนๆกับไอ้ที่ทุกข์อ่ะมันอย่างเดียวกันหรือเปล่า
อ่า อ๋อ
เหมือนกันไหมหรือต่างกัน อย่างตอนนี้มีไหมทุกข์ มีปวดมีเมื่อยไหม
ตอน ตอนนี้ไม่ปวดไม่เมื่อย
อาจจะได้เรียนรู้ว่ามันมีแสบมีร้อนไหม
ไม่มี
เนี่ยให้รู้ความต่างกันของมันทั้งสองอย่างปกติมันแค่รู้ทุกข์ปวดเมื่อย
อื ม
แล้วก็เปลี่ยนแก้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแค่นั้นนะ
อืม
ไม่มีอะไรเพิ่มออกมาจากนี้ ไม่มีแสบไม่มีร้อน มีแต่ทุกข์ ปวดเมื่อย หิวกระหายหนาวร้อนอะไรอย่างเงี้ยได้ร้อนนั่นก็คือร้อนก็แบบ เย็นร้อนนะไม่ใช่ร้อนแสบๆร้อนๆพวกนี้นะ เย็นร้อนมันเกิดจากลมพัดมาลมพัดเย็นหรือร้อน
ครับ
แต่ตัวเนี้ยลมไม่ได้พัด ตื่นนอนมามันก็ไม่มีแล้วเนี่ยมันจะมีแสบๆร้อนๆคืออาจจะ ร้อนอยู่ข้างในไม่ใช่ร้อนที่ผิวด้วย ถ้าผิวคือเย็นหรือร้อนใช่ไหมมันจะที่แค่ผิวเท่านั้นที่สัมผัส แล้วกายวิญญาณรู้แต่แสบร้อนตัวนั้นอาจจะเป็นมโนวิญญาณรู้ก็ได้ลองไปเรียนรู้เอาเอง
ครับ
นะ
มีหน้าก็ว่า อย่าดูที่จิตแต่ว่าไงนะให้ดูที่กายถึงจะเห็นทุกข์
ก็ผมบอกแล้วถ้าดูที่จิตมันจะรวม
จะรวม
แล้วมันจะเพ่ง ก็มารู้ที่กายมารู้ที่ทุกข์ ทุกข์อ่ะมันรายงานให้รู้ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน และกายวิญญาณมันก็รู้ แล้วมันจะส่งต่อไปที่มโนวิญญาณมโนวิญญาณก็จะมารับรู้ช่วงต่อ เอาไปเรียนรู้ต่อนะเพราะว่ามันต้อง
ครับ
ยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแก้ทุกข์ต่างๆอย่างนี้แหละนะ
แค่กับผม มาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติเนี่ย แล้วก็มา สัมผัสว่า ทุกข์มันเป็นยังไงนี่ก็โอ้ย
ต่างกับที่เราคิดเอาทำเอา คนละเรื่องกัน
คนละ คนละเรื่องเลย
ใช่ให้ไปเรียนรู้มัน
ไม่ต้องไป ไม่ต้องมานั่งโอ้ย ปวดแค่นี้ยังไม่ทุกข์ไม่มีเลยไม่มีอย่างนั้นเลย
ทุก ทุกแค่ไหนเปลี่ยนได้หรือยัง
เออ
ผู้ปฏิบัตินะเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่มีเลย
พอได้ยินมาว่าต้องใส่ใจทุกข์ก่อนเปลี่ยนนะ
ใช่
เขาก็จะไปหาไอ้ทุกข์แค่ไหนเปลี่ยนได้หรือยัง มันไม่มีแค่ไหนหรอก
ไม่มีเลยไม่มี
นะมันมีแต่ธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้แล้วก็แก้ทุกข์เนี่ยมีแต่ทุกข์กับแก้ทุกข์นั่นแหละ ไม่มีแค่ไหน นะ แล้วก็ยากนะที่จะนำเสนอให้เขารู้เพราะเขาไม่ได้รู้ว่ามันไม่มีแค่ไหนอ่ะ เช่นปวดหนักปวดเบาเอ๊ะต้องรอแค่ไหนหรือเปล่ามันไม่มีหรอกมันก็แล่นไปเลยอ่ะจะรู้หรือไม่รู้ก็เป็นอย่างนั้นแหละ จะไปรอมันทุกข์แค่ไหนเปลี่ยนแก้ได้หรือยังถ่ายหนักถ่ายเบามันอาจจะลาดอยู่แถวนั้นก่อนก็ได้ก่อนที่จะไปห้องน้ำไม่มีแค่ไหน ให้ไปเรียนรู้ก็ธรรมชาติมัน
นี่แหละที่ผมไม่ไปหน้ามามาหลัง พอจิตมันรวมตัวหนักๆมันสร้างมันสร้างภาพรูปขึ้นมาเองเลย แต่ก่อน
ตรงนั้นเขาเรียกมโนภาพ
มโนภาพที่พระอาจารย์พูดเนี่ยนี่ผมนึกว่าอ๋อ
ก็เกิดจากจิตรวมตัว
เราเห็นรูปนามเนี่ย
เออนั่นน่ะมันไปไปเข้าใจผิดอีก
อ่าเห็นบ่อยๆด้วย เข้าใจผิดอีกเลยครับผมพูดตรงๆเลยนะนี่
และ อ่าและไปเรียนรู้ที่เขามี
อ่า อืม
ความเพียรสติสัมปชัญญะเป็นยังไงก่อน
นี่เห็นไหมเนี่ย
อันเนี้ยทำไมขยับ มีมีแสบมีแสบแสบร้อนร้อนไหม
รู้ ไม่มี
เออเนี่ยให้เรียนรู้มันมีแต่ปวดแต่เมื่อย
<laughs> นี่ เห็นไหมผมนั่งนานผมผมยังขยับตูดนะนี่
เออจะรู้หรือไม่รู้มันก็เปลี่ยนแก้ทุกข์ของมัน
เออรู้